สวัสดีค่ะ พบกับโบนะคะ วันนี้นะคะ โบพามาดูนะคะ การเตรียมรถส่งมอบนะคะ เป็นรุ่น ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์นะคะ นิวฮอลแลนด์ นะคะ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะคะ ห้าสิบแรงม้านะคะ เพลาตั้งสี่สูบค่ะ เตรียมรถก่อนส่งมอบนะคะ ตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตกแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสีล้อนะคะ เราก็ตกแต่งให้ฟรีนะคะ ตอนนี้กำลังติดตั้งอุปกรณ์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเพลาตั้งนะคะ เป็นรุ่น ที ที สองจุดห้าศูนย์ เพลาตั้งนะคะ สี่สูบนะคะ ลงนาได้คล่องเลยนะคะ ฝากช่อง YouTube โบด้วยนะคะ วันนี้พามาดู สองจุดห้าศูนย์ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะคะ สวยมากเลยนะคะ รุ่นนี้ลงนาได้สบายเลยค่ะ เราทำสีตกแต่งสีฟรีนะคะ โทรสอบถามโบเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม นะคะ อ่า ฝากติดตามช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังติดตั้งอุปกรณ์นะคะ